นิทานสอนใจ นิทานเสียง ยายจันสอดรู้ ยายจันแม้แกจะหกสิบปีเข้าไปแล้ว แต่แกยังทำงานประจำอยู่อย่างสม่ำเสมอทุกๆวัน ไม่เว้นเสาร์อาทิตย์หรือวันพระวันเจ้า ฝนจะตกแดดจะออก แกก็ไม่ย่อท้อกับงานของแก ชาวบ้านต่างขนานนามแกว่าเป็นนักข่าวประจำหมู่บ้าน งานของยายจันก็คือสอดรู้สอดเห็นเรื่องของชาวบ้านไปทั่ว ใครจะไปไหนทำอะไร ก็ไม่รอดพ้นจากสายตาของยายจัน ชอบไปรู้ไปเห็นเรื่องของคนอื่นอยู่เสมอ ทุกๆวัน แล้วก็เอามาพูดมาเล่าให้ชาวบ้านฟัง ยายจันใช่ว่าแกจะอยู่ตัวคนเดียว แกก็มีลูกมีผัวเหมือนชาวบ้านทั่วๆไป ยายจันแกอยู่บ้านกับผัวแกสองคน ลูกสาวทั้งสองของแกนั้น แต่งงานออกเรือนปลูกบ้านอยู่ใกล้ๆกับยายจันนั่นแหละ ส่วนผัวของแกก็คือตาสุข ตาสุขเป็นคนไม่ค่อยพูด ไม่ชอบยุ่งเรื่องของชาวบ้าน ใครจะเป็นยังไงทำอะไรก็ช่างเขา ไม่ใช่เรื่องของเรา และวันหนึ่งยายจันก็ไปรู้เรื่องราวของยายน้อยมาว่า ได้ผัวใหม่อายุอ่อนกว่าตั้งหกเจ็ดปี ยายน้อยก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เป็นเพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกับยายจันนั่นเอง ยายน้อยเป็นม่ายผัวตายมาเกือบสองปีแล้ว ยายจันก็เอามาเล่าสู่ตาสุขผู้เป็นผัวฟัง นี่ตาสุขแกรู้ไหม ว่ายายน้อยมันได้ผัวใหม่แล้ว น้อยไหนวะยายจัน ก็น้อยเพื่อนข้าที่อยู่คุ้มวัดไง เออ เขาเป็นม่ายผัวตาย เอาผัวใหม่จะเป็นไรล่ะ ผัวมันตายยังไม่ถึงสองปีเลยตาสุข มันเอาผัวใหม่ซะแล้ว แถมผัวใหม่มันอายุอ่อนกว่าตั้งหกเจ็ดปี เออ ก็ดี ได้ผัวเด็ก แกอิจฉาเขาหรือไงยายจัน เมื่อไหร่แกจะเลิกสอดรู้สอดเห็น ยุ่งเรื่องของชาวบ้านสักที เขาจะทำอะไรก็เรื่องของเขา เออ ข้ารู้เรื่องมา ข้าก็มาเล่าให้แกฟังไม่ดีหรือไง เลี้ยงแต่วัวแต่ควายอย่างแก จะไปรู้เรื่องอะไรกับเขา ตาสุข ตาสุขก็ไม่ได้สนใจอะไรกับเรื่องที่ยายจันเล่าให้ฟัง เพราะตาสุขแกไม่ชอบสอดรู้สอดเห็นเรื่องคนอื่น สู้เอาเวลามาดูแลวัวควายที่เลี้ยงเอาไว้ดีกว่า ตาสุขแกมีวัวควายเกือบห้าสิบตัวเลยทีเดียวที่เลี้ยงเอาไว้ในที่ทางของแก แต่ยายจันนั้นแกไม่ค่อยมาสนใจกับวัวควาย ทั้งๆที่มีเงินมีทองใช้ ก็เพราะวัวควายของตาสุขทั้งนั้น วันวันหนึ่งยายจันก็จะตะเวนแทบจะรอบหมู่บ้าน เพื่อไปพบปะพูดคุยกับคนที่รู้จักกัน หรือเพื่อนฝูงรุ่นราวคราวเดียวกัน เพื่อจะได้รับรู้เรื่องราวของคนอื่น เพราะแกคิดว่าหากอยู่แต่บ้าน อยู่แต่กับวัวกับควาย ก็จะไม่รู้เรื่องอะไรของชาวบ้านเลย วันนี้ยายจันก็ได้มารู้เรื่องราวอีกเรื่องหนึ่งว่า ขันทองซึ่งเป็นเพื่อนกับลูกสาวคนโตของแก หลังจากเลิกกับผัวเก่ายังไม่ถึงปี เป็นม่ายลูกติดถึงสองคน แต่ตอนนี้กำลังจะได้ผัวฝรั่ง เพราะมีเพื่อนหาผัวให้จากเมืองนอก ยายจันก็สอบถามกับขันทองว่าไปยังไงมายังไงถึงได้ผัวฝรั่ง ขันทองแกไปทำอีท่าไหนถึงได้ผัวฝรั่ง แล้วผัวเองมันรวยหรือเปล่าวะ เพื่อนฉันเขาหาให้นะยาย เขาได้ผัวฝรั่งอยู่ที่เมืองนอก เขาก็เลยหาให้ เขาก็พอมีอยู่บ้างละ ไม่ถึงกับร่ำรวยอะไรมากมายหรอก เอ็งนี่โชคดีจริงๆว่ะ เลิกกับผัวยังไม่ถึงปี จะได้ผัวฝรั่งซะแล้ว แล้วมันจะมาแต่งเองตอนไหนล่ะขันทอง เดือนหน้านี่ล่ะจะยาย ฉันจะเอาการ์ดไปเชิญอยู่นะ อิจฉาเองจริงๆ จะได้ผัวฝรั่ง เองได้แล้วก็หาให้ดาว ลูกสาวยายสักคนสิ พวกเองเป็นเพื่อนกันไม่ใช่หรือ ดาวมันก็มีผัวอยู่นี่ยาย จะหาให้มันได้ยังไง ผัวมันก็พาเลี้ยงแต่วัวแต่ควาย เมื่อไหร่มันจะรวยจะสบายสักที มันต้องได้ผัวฝรั่งอย่างเองสิ ถึงจะสบาย เผลอๆได้ไปอยู่เมืองนอกเมืองนา ฉันก็ไม่ได้อยากเป็นแบบนี้หรอกนะยาย แต่ผัวฉันมันไม่ดี มันไม่เหมือนผัวของดาวนะ แล้วขันทองก็ขอตัวไปทำธุระ ยายจันก็ออกตะเวนต่อไป เพื่อหาบ้านคนที่รู้จักกัน เพื่อจะได้เข้าไปพูดคุย มันก็จะได้ทำให้ยายจันนั้นรับรู้เรื่องราวของคนอื่น แล้วแกก็จะได้นำไปพูดต่อๆไป ยายจันก็มาถึงบ้านเพื่อนแกคนหนึ่ง ที่ชอบพูดชอบคุยเหมือนเหมือนกัน มีคนกำลังนั่งพูดคุยกันอยู่หลายคน และนี่คือเป้าหมายของยายจัน แกจะได้รู้เรื่องของคนอื่นอีกมากทีเดียว หากแวะเข้าไปพูดคุยกับคนกลุ่มนี้ ยายจันก็เดินเข้าไปในบ้าน พอยายสายเห็นก็รีบเรียกให้ยายจันเข้ามานั่งคุยกันก่อน แล้ว ก็นั่งพูดคุยกันหลายเรื่อง ได้ครู่หนึ่งยายสายก็นึกขึ้นได้เรื่องหนึ่ง เลยถามยายจันไปว่า นี่ยายจันแกรู้ไหม ว่าผัวของยายนวลตายแล้วนะเมื่อคืน นวลไหนล่ะข้าไม่รู้จัก นวลที่มีที่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่ติดกับที่ของตาสุขผัวแกไง นี่แหละไม่ไปดูวัวควายสักทีเลยไม่รู้จัก อ๋อยายนวลที่อยู่ท้ายบ้าน ข้านึกออกแล้ว เออแล้วผัวมันเป็นอะไรตาย แกล้มป่วยมาเป็นเดือนแล้วก็เลยสิ้นลมเมื่อคืนนี้ ตาสุขผัวแกไม่รู้หรือไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายที่ก็ติดกัน ตาสุขมันจะไปรู้อะไรมันไม่ชอบยุ่งเรื่องของชาวบ้าน ถึงมันรู้มันก็ไม่พูดให้ข้าฟัง เออ ผัวตายอีกไม่นานก็คงได้ผัวใหม่ละ แม่นวลคนนี้หน้าตาใช้ได้อยู่นะยายสาย เป็นน้องเราตั้งสามสี่ปีไม่ใช่หรือ เออใช่นั่นละ แกระวังตาสุขผัวแกดีๆไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายไกลๆกันอยู่ โอ้ยตาสุขนั่นหรือมันจะไปสนใจคนอื่น วันวันหนึ่งข้าไม่เห็นมันจะพูดกับใครสักเท่าไหร่ ยายจันก็นั่งคุยอยู่ที่บ้านของยายสายอีกพักใหญ่ เพราะแกยังสนใจ อยากรู้อยากเห็นเรื่องของคนอื่นอยู่ หากจะกลับบ้าน ก็กลัวว่าจะตกข่าว เพราะว่ายังมีคนทยอยมาแล้วก็พูดเรื่องคนนู้นเรื่องคนนี้ พูดกันอยู่เรื่อยๆจนเวลาล่วงเลยไปใกล้จะพลบค่ำ ยายจันเลยขอตัวกลับบ้าน มาถึงก็ไม่ได้เข้าบ้านตัวเอง แต่เดินเลยไปบ้านลูกสาวคนโตเพื่อจะพูดเรื่องของขันทอง ที่เป็นเพื่อนกับลูกสาว ที่เลิกลากับผัวไม่นานก็กำลังจะได้ผัวใหม่เป็นฝรั่งมีเงินมีทอง ยายจัน แกก็มีความคิดว่าอยากจะให้ลูกสาวของแกได้ผัวฝรั่งเหมือนกับเพื่อนบ้าง จะได้สบายไม่ต้องเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ลูกสาวของยายจัน และลูกเขยก็เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเหมือนกับตาสุขผู้พ่อ และมีวัวควายมากพอๆกับตาสุขเลยทีเดียว พอมาถึงยายจันก็รีบเดินเข้าไปหาลูกสาวทันที ดาวเอ็งรู้ไหมว่าขันทองเพื่อนเอ็งนะ มันกำลังจะได้ผัวใหม่เป็นฝรั่งมีเงินมีทองทีเดียว ทั้งที่มันเลิกกับผัวยังไม่ถึงปีเลย เอ็งไม่อยากได้เหมือนเขาบ้างหรือว่าดาว แม่จะบ้าหรือไงฉันก็มีผัวอยู่ไม่เหมือนกับขันทอง มีผัวก็เลิกได้นี่ว่าขันทองมันยังเลิกกับผัวมันได้เลย ก็ผัวขันทองมันไม่ดีมันชอบเล่นแต่การพนัน ไม่ทำการทำงาน แล้วผัวเอ็งมันดีนักหรือไงวะ พาเอ็งเลี้ยงแต่วัวแต่ควาย เอ็งไม่อยากอยู่สบายสบายบ้างหรือ แม่ก็จะพลอยสบายไปด้วย ทุกวันนี้แม่ยังไม่สบายอีกหรือจ๊ะ วันๆฉันไม่เห็นแม่จะได้ทำอะไร แม่ไปทำกับข้าวไว้รอพ่อเถอะ ฉันไม่อยากคุยกับแม่แล้ว เออ แล้วเอ็งจะเสียใจที่ไม่เชื่อข้า แล้วก็มืดค่ำพอดี ตาสุขก็กลับมาถึงบ้าน แล้วก็มองเห็นยายจันกำลังเดินมาจากบ้านของลูกสาว ตาสุขก็รู้ทันทีว่ายายจันต้องไปรู้เรื่องอะไรมา แล้วก็ไปพูดให้ลูกสาวฟัง เพราะแกรู้จักนิสัยยายจันดี เอ็งมาจากไหนนะยายจัน ข้าไปคุยกับนางดาวมัน เอ็งเอาเรื่องอะไรไปพูดให้ลูกฟังอีกล่ะยายจัน เอ็งจะอยากรู้ทำไม ไหนบอกว่าไม่ชอบสอดรู้สอดเห็นเรื่องคนอื่น เออ ข้าถามเพราะข้าเป็นห่วงลูกข้า ไม่ได้อยากรู้เรื่องของเอ็งหรอก แล้วมีกับข้าวเย็นหรือยังล่ะยายจัน เอ็งหิวก็ไปกินกับนางดาวลูกเอ็งเถอะ ข้าไม่มีอารมณ์ทำอะไรทั้งนั้น จากนั้นยายจันก็เดินเข้าบ้านไป ตาสุขแกก็ไม่ได้สนใจอะไรกับยายจัน เพราะมันเป็นเรื่องปกติที่ยายจันเป็นแบบนี้แต่ไหนแต่ไร ไม่ชอบทำงานบ้านงานเรือน ไม่สนใจลูกผัวว่าจะเป็นยังไงกินอะไร สามสิบกว่าปีที่อยู่กันมา ก็เป็นแบบนี้ ไม่เคยเปลี่ยนแปลง สิ่งที่ชอบที่สุดคือการสอดรู้สอดเห็นเรื่องคนอื่น แต่เรื่องครอบครัวลูกผัว ยายจันไม่สนใจ หากเป็นผู้ชายคนอื่น เขาคงทิ้งยายจันไปนานแล้ว แต่ดีที่เป็นตาสุข เพราะตาสุขไม่พูดมากหรือเรื่องมากอะไร ไม่มีกับข้าว ตาสุขแกก็ทำกินเอง ไม่อยากมากความ เพราะพูดไปก็เท่านั้น ทุกวันนี้ตาสุขแกก็ไปกินข้าวกับลูกสาวทั้งสอง ที่บ้านอยู่ติดติดกัน ตาสุขแกโชคดีที่มีลูกสาวนิสัยใจคอ เหมือนกันกับแก ไม่ได้เหมือนกับยายจันผู้เป็นแม่ และเวลาก็ล่วงเลยไปราวหนึ่งปี ยายจันก็ยังคงเหมือนเดิม สอดรู้สอดเห็นไม่เลิก ตาสุขก็ยังคงเลี้ยงวัวเลี้ยงควายของแก ตื่นแต่เช้าก็ออกจากบ้านเพื่อไปดูวัวควาย แต่ที่เปลี่ยนไปคือ ทุกวันนี้ตาสุขแกมีเพื่อนเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่ใกล้ๆกัน คือยายนวล เพราะยายนวลแกเป็นม่ายผัวตายจาก แกก็ไม่มีเพื่อนมาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเหมือนแต่ก่อน มีกับข้งกับข้าวอะไรยายนวลก็จะเรียกตาสุขมากินด้วยกันประจำ พูดคุยกันถูกคอทีเดียว เพราะยายนวลกับตาสุขนั้น มีนิสัยคล้ายๆกัน คือชอบทำมาหากิน ไม่ชอบยุ่งเรื่องของชาวบ้าน ความสัมพันธ์ของตาสุขกับยายนวล ก็เริ่มสนิทสนมกันมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วชาวบ้านก็เริ่มเอาเรื่องของตาสุขกับยายนวล ไปพูดคุยกันมากขึ้นเรื่อยๆ วันหนึ่งยายจันก็ได้รับรู้เรื่องราวของตาสุขกับยายนวล จากปากของยายสายเพื่อนของแก ยายจัน แกรู้เรื่องตาสุขผัวแกกับยายนวล หรือยัง เรื่องอะไรวะข้าไม่เห็นรู้เรื่องเลย ก็เรื่องที่ผัวแกชอบไปพูดคุยอีอ๋อกับยายนวลที่กระท่อมเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะสิ ชาวบ้านเขาพูดกันไปทั่วแล้ว เอ็งยังไม่รู้เรื่องอีกที่เรื่องคนอื่นละรู้ดี แต่เรื่องผัวตัวเองดันไม่รู้ มันมีเรื่องแบบนี้ด้วยหรือวะ แบบนี้ต้องคุยกับตาสุขให้มันรู้เรื่องซะแล้ว ข้าเตือนเอ็งแล้วไม่เชื่อนี่วา ถ้ามันอยากไปก็ให้มันไปข้าไม่เสียดายหรอกแค่ตาสุข เออแล้วเอ็งอย่าเสียใจทีหลังแล้วกันยายจัน แล้วยายจัน ก็พูดคุยกับตาสุขว่าเรื่องราว กับยายนวล นั้นมันเป็นยังไง ตาสุขแกก็ไม่ได้ปฏิเสธอะไรเพราะแกก็พูดคุยกินข้าวกับยายจันอยู่ทุกวัน เพราะแกก็ไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายคนเดียว ส่วนยายนวลแกก็ไปคนเดียวเพราะผัวแกตายจากไปแล้ว แล้วจะคุยกันบ้างมันจะเป็นอะไร และมันก็ไม่ได้มีอะไร ที่เกินเลยไปมากกว่านั้น ยายจันก็ตีโพยตีพายเสียงดังยกใหญ่ที่ตาสุขยอมรับว่าพูดคุยกินข้าวกับยายนวลจริง ทำให้ยายจันนั้นไม่พอใจเป็นอย่างมากถึงกับบอกให้ตาสุขเก็บข้าวของออกจากบ้านไปอยู่กับยายนวล ถ้าแกชอบคุยกับมันมากก็เก็บข้าวของไปอยู่กับมันเลยตาสุข ข้าไม่เสียดายหรอกกับแค่ผัวเลี้ยงวัวเลี้ยงควายคนเดียว เออแกพูดเองนะยายจัน ข้าไป แล้วก็ไม่ต้องห้าม และไปตามข้าเด็ดขาด เออเชิญแกไปอยู่กับมันเลย ข้าไม่ห้ามและอย่าคิดว่าข้าจะไปตามเอง เวลาข้าพูดเอ็งไม่อยากฟัง แต่เอ็งกลับชอบคุยกับมัน ก็เชิญเอ็งไปคุยกับมันตามสบาย ตาสุขแกก็เก็บเอาเสื้อผ้าและข้าวของที่จำเป็น และพูดคุยกับลูกสาวทั้งสอง ทั้งสองก็เข้าใจและเห็นใจผู้เป็นพ่อ ไม่ว่าอะไรที่พ่อเลือกจะไป ตาสุขก็ฝากให้ทั้งสองดูแลแม่ เพราะพ่ออยู่กับแม่ไม่ได้อีกแล้ว พ่อทนมานาน ตาสุขแกก็ไปอาศัยอยู่กับพี่ๆน้องๆของแกในหมู่บ้าน ไม่ได้ไปอยู่กับยายนวลอย่างที่ยายจันคิด แต่แกก็พูดคุยศึกษาดูใจกับยายนวลอยู่ และก็ช่วยเหลือกันเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่ทุกวัน ด้านลูกๆของยายนวลนั้น เขาก็ไม่ได้ว่าอะไร ก็เห็นดีเห็นงามด้วย แม้จะแม่จะได้มีคนช่วยเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ช่วยกันทำมาหากิน อีกไม่นานมากนัก ตาสุขกับยายนวลก็ตัดสินใจใช้ชีวิตบั้นปลายด้วยกัน ส่วนยายจันก็ได้แต่นึกเสียดายที่มีผัวดีๆ ก็ดันขับไสไล่ส่งให้เขาไปอยู่กับคนอื่น จากเคยมีเงินมีทองใช้สบายสบาย จากการขายวัวขายควาย ทุกวันนี้ก็ต้องอาศัยลูกๆ แต่ก็ไม่ได้มีใช้สบายเหมือนแต่ก่อน และก็เริ่มอยู่กับบ้านกับเรือนมากขึ้น ก็จบลงไปนะครับสำหรับเรื่องราวของยายจันสอดรู้ ขอบคุณที่รับฟังรับชม หากชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจ ขอบคุณครับ